สำหรับวันนี้มาติดตามเครดิตบูโรที่เป็นห่วงหนี้ที่ค้างชำระ 1-3 เดือนว่าจะทะลักเป็นหนี้เน่า โดยหนี้ครัวเรือนไทยเพิ่มขึ้นเป็น 14.5 ล้านล้านบาท ขณะที่ข้อมูลบนฐานเครดิตบูโรพบว่าลูกหนี้เป็นหนี้เสียทะลักเฉียดล้านล้าน โดยเครดิตบูโรเป็นห่วงลูกหนี้ที่ค้างชำระ 1-3 เดือนว่าจะเป็นหนี้เสียเพิ่ม โดยแบงก์ชาติได้ยอมรับว่าหนี้เสียนั้นยังเพิ่มไม่หยุด แต่เชื่อว่าธนาคารจะสามารถบริหารจัดการได้ ซึ่งหนี้เสียนั้นเป็นโจทย์ใหญ่ของระบบการเงินที่ต้องเร่งแก้ไข และเป็นจุดเปราะบางของเศรษฐกิจไทย หากประเทศไทยยังไม่สามารถแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนให้ลดลงได้ ปัญหาหนี้จะยังเป็นประเด็นหลอกหลอน และฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอย่างต่อเนื่องทางด้านคุณสุรพลโอภาสเสถียร ผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด หรือเครดิตบูโร กล่าวว่าณสิ้นปี 2564 ประเทศไทยมีภาระหนี้สินครัวเรือน 14.58 ล้านล้านบาท คิดเป็นอัตราส่วน 90.1 ของ GDP โดยภาระหนี้สินภาคครัวเรือนระดับนี้ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต้องอาศัยการบริโภคภายในประเทศเพราะว่ารายได้ที่ครัวเรือนจะได้รับในปัจจุบันและอนาคต จะต้องนำเอาบางส่วนไปชำระหนี้ทางต้นเงินและดอกเบี้ย และเมื่อชำระหนี้ไม่ได้ตามนัด ตัวลูกหนี้ก็จะกลายเป็นหนี้ค้างชำระ และถ้านานเกิน 90 วัน หรือ 3 งวดการชำระ ก็จะกลายเป็นหนี้เสีย หรือเป็นหนี้ NPL ในลำดับถัดไป ซึ่งจะยิ่งเผชิญกับความยากลำบากเพิ่มมากขึ้น หากเจ้าหนี้ดำเนินการตามกฎหมายเช่นฟ้องร้อง ดำเนินคดี บังคับให้มีการชำระหนี้เป็นต้น และหากดูไส้ในของหนี้สินภาคครัวเรือนไทย ที่เป็นจุดเปราะบางสำคัญ พบว่า 27-28% เป็นการก่อหนี้เพื่อเอาไปอุปโภคบริโภคส่วนบุคคล พูดง่ายๆคือเป็นหนี้ 100 บาท ในจำนวนนี้ 28 บาท เอาไปกินไปใช้หมดแล้ว จึงต้องเอารายได้วันนี้และอนาคตมาใช้หนี้โดยมีคำถามว่าถ้ารายได้หดหายไปจากโควิด-19 เพิ่มขึ้น แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ ด้านภาระหนี้ครัวเรือนบนฐานข้อมูลของเครดิตบูโร มีสูงถึง 12.68 ล้านล้านบาท โดยในนี้เป็นบัญชีที่เป็นหนี้เสีย 9.5 แสนล้านบาท มีการค้างชำระเกิน 90 วัน หรือคิดเป็นสัดส่วน 7.5% ของหนี้บุคคลธรรมดา ที่อยู่ในระบบของเครดิตบูโร ในขณะที่มีอีกจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าหนี้มีปัญหาที่ปรับโครงสร้างที่เคยเป็นหนี้เสียมาแล้วจนเข้าสู่การปรับโครงสร้างหนี้หรือ TDR ตรงนี้มีอีก 7.8 แสนล้าน คิดเป็น 6.2% ของหนี้บุคคลธรรมดา แต่ที่น่ากังวลคือบัญชีหนี้สินที่มีการเริ่มค้างชำระ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แต่ยังไม่เกิน 90 วัน หนี้ก้อนนี้กำลังจะไหลมาเป็นหนี้เสีย ถ้าไม่เร่งแก้ไขด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ให้เร็ว จำนวนหนี้ลักษณะนี้มีสูงถึง 4 แสนกว่าล้านบาท คิดเป็น 3.3% ของหนี้สินประชาชนในฐานข้อมูลเครดิตบูโร และหากมองไประยะข้างหน้า หากมาตรการผ่อนปรนแบบพิเศษของสถาบันการเงินหมดไป และเข้าสู่มาตรการปกติ เข้าสู่มาตรการแก้ไขหนี้สินระยะยาวปี 2565 ถึง 2566 แน่นอนว่าตัวเลขหนี้เสียอาจมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะหนี้ปรับโครงสร้างแล้วไปต่อไม่ได้ จะกลับมาเป็นหนี้เสียอีกครั้ง กับหนี้ที่กำลังจะเสียแล้ว ไหลมาเป็นหนี้เสียเพิ่ม โดยเดือนมิถุนาปี 2565 เมื่อถอนมาตรการพิเศษออกหมดแล้ว และเข้าสู่การปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาว บนการเติบโตทางเศรษฐกิจประมาณ 3% ภายใต้ต้นทุนการดำรงชีวิตเพิ่มขึ้น จากการเพิ่มขึ้นของราคาพลังงาน อาหาร โดยเหล่านี้จะเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในระยะข้างหน้า ว่าตัวเลขหนี้เสียจะเป็นเท่าไหร่ และตัวเลขหนี้ปรับโครงสร้างจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ และตัวเลขหนี้ที่เริ่มเสียเริ่มค้างชำระ จะชะลอตัวลงได้หรือไม่ โดยคุณรณดลนุ่มนนท์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย กล่าวว่าทิศทางหนี้เสียที่ยังคงมีสัญญาณเพิ่มขึ้นต่อในปี 2565 ถือเป็นสิ่งที่แบงก์ชาติคาดการณ์อยู่แล้ว ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา หรือสัญญาณที่บอกว่าเพิ่งเกิด แต่แบงก์ชาติเห็นทิศทางนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยหนี้สินครัวเรือนเป็นปัญหาที่แบงก์ชาติและทุกส่วนให้ความสำคัญ เพราะถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจไทย และต้องหาวิธีที่จัดการปัญหานี้ให้ลดลง ซึ่งที่ผ่านมาแบงก์ชาติมีการออกมาตรการอย่างต่อเนื่อง ผ่านมาตรการต่างๆ เช่นการเร่งให้แบงก์มีการปรับโครงสร้างหนี้ การรวมหนี้เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาในระยะสั้นให้กับลูกหนี้ และนอกจากแก้หนี้อีกด้านที่ต้องทำควบคู่กันเพื่อแก้ปัญหาหนี้ระยะยาว คือการเร่งรัดให้ลูกหนี้มีวินัยทางการเงินมากขึ้น เรียนรู้การออมให้ตระหนักถึงความสำคัญของรายได้ ตราบใดที่มีหนี้แต่ไม่มีรายได้ ลูกหนี้จะต้องเผชิญความยากลำบากในชีวิตมาก แต่จะเห็นได้ว่าการออกมาตรการแต่ละครั้งของแบงก์ชาติ อีกด้านที่แบงก์ชาติต้องระวัง คือมาตรการที่แบงก์ชาติออกมา จะต้องไม่ไปส่งเสริมให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ หรือ moral hazard ด้วย ไม่เช่นนั้นจะมีผลกระทบเป็นวงกว้างไปสู่ระบบสถาบันการเงินได้ โดยตอนนี้สถาบันการเงินพร้อมช่วยลูกหนี้ โดยเฉพาะลูกหนี้ที่มีปัญหาอย่างต่อเนื่องผ่านมาตรการต่างๆ ส่วนการพักหนี้มองว่าคงไม่ใช่มาตรการที่ตอบโจทย์ระยะยาว แต่การปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับรายได้ สิ่งนี้จำเป็นมากกว่า ส่วนภาพหนี้เสียเป็นภาพที่แบงก์ชาติเห็นอยู่แล้ว ที่มองว่าคงมีทิศทางเพิ่มขึ้น แต่คงไม่ก้าวกระโดด แต่อยู่ในวิสัยที่บริหารจัดการได้ในปีนี้ ซึ่งสอดคล้องกับบทความของคุณดอนผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเสถียรภาพระบบการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ระบุว่าปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน แต่งานนี้ไม่หมู โดยมองว่าหนี้ครัวเรือนนั้นจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ของเศรษฐกิจไทย หากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ซึ่งจะเป็นปัญหาฉุดรั้งการบริโภคเอกชน ฉุดรั้งเครื่องยนต์เศรษฐกิจ นำไปสู่ความเปราะบางสำคัญของระบบการเงิน จากความเสี่ยงที่จะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ของครัวเรือนเป็นวงกว้าง หากเศรษฐกิจสะดุดอีกครั้ง ปัญหาหนี้ครัวเรือนอาจเกินกำลังที่แบงก์ชาติจะแก้ปัญหาเพียงลำพังได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเพื่อดูแลปัญหาหนี้ครัวเรือน คือจัดการหนี้ปัญหาและการชะลอหนี้ใหม่ที่จะเกิดในอนาคต ซึ่งล่าสุดหากดูตัวเลขการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย บนข้อมูลของแบงก์ชาติ แม้ข้อมูลการช่วยเหลือจะอยู่ระดับสูง แต่มองว่าสถานการณ์ยังมีความสุ่มเสี่ยง เพราะวันนี้ครัวเรือนยังมีความเปราะบางเชิงรายได้ โดยเป็นเหตุผลให้แบงก์ชาติต้องเร่งออกมาตรการเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือประคับประคองลูกหนี้ทางมาตรการ 3 กันยา การปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาว รวมถึงการรวมหนี้ และที่น่ากังวลคือครัวเรือนรายได้น้อยจำนวนมาก มีหนี้ทั้งในระบบและหนี้นอกระบบ ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยต่างกันราวฟ้ากับดิน ถ้าเน้นแต่การแก้หนี้ในระบบแต่ไม่ได้ล้างหนี้นอกระบบไปด้วย สุดท้ายหนี้นอกระบบจะเพิ่มพูน และครัวเรือนก็จะจมกองหนี้อยู่ดี สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ